ร้านอาหารสำหรับทุกคนนะเป็นธุรกิจที่ปวดหัวมาก อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเรื่องการเวลาคนคุมต้องคุมเยอะๆอันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่างนี้มันก็ได้ผมก็โอเคแต่ว่าแต่อย่างที่บอกผม ทำธุรกิจนี้กับคุณตาลมาเนี่ยสิบปีสิบกว่าปีก่อนเนี่ย เราตั้งใจจะเป็น คนทำเนื้อมากกว่า นะครับเนื้อมันสามารถกลายเป็นร้านอาหารก็ได้เป็นแปรรูปก็ได้เป็นอะไรก็ได้แล้วหลังจากนี้ ไอเดียผมก็ไม่ได้กินเนื้ออย่างเดียวอาจจะมี ประเภทอื่นๆที่เป็นอาหารผมติดหวานอาจจะมีขนมมาก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมมี เอ็น เอส แอล อยู่เนี่ยผมก็ มีแนวคิดมาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาขนมอะไรดีวะเนี่ยก็อาจจะติดตามมาเพราะว่าเพราะถ้ามีมีคนทำงานด้วยกันที่มันรู้รู้ใจกันแล้วก็แล้วก็คุยกันได้เนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เยอะ ภายในคอนเซปต์ที่เป็นรสนิยมของผม มันจะได้โฟกัสที่ชัดเจนคนคนที่กินแนวผมก็จะรู้ว่าโอเค บางโตมาก็แนวนี้แหละมันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าจะมาเป็นแนวไหนนะเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะทำ
แสดงว่าทุกผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแตกลายเริ่มมาจากความชอบของเราก่อน
ต้องต้องผ่านผมก่อนต้องผมต้องอนุมัติในทุกเมนู ว่าโอเคโอเคโอเคหรือเปล่า นะครับ
อย่างอย่างพับไก่นี่เราเริ่มมาจากอะไร
ไอไออย่างนี้อย่างนี้ยังมี เอ็น เอส แอล มี เซเว่น อีเลฟเว่น เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่ามันเริ่มมาจากร้านอาหารก่อนมันไม่ใช่ white sauce ไม่ใช่เป็นแจ่วมันเป็นเป็นเรื่องที่ผมเริ่มมาก่อนแล้วก็ทำยังไงให้มัน mass ได้แล้วเป็นมืออาชีพที่เขาสามารถทำ สินค้าให้มัน mass ได้อันนี้มันก็ไม่ใช่ส่วนของผมละ นะครับ
แต่ว่าตั้ง
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าผมไม่กินเช่นอยู่ๆทำพายหมูมาให้เนี่ยก็คงจะแบบไม่ได้ก็คงไม่ได้กินนะก็ผมผมผมไม่ได้กินนะครับโอเค
ก็คือจะเริ่มจากเริ่มต้นจากความอาหารที่พี่พี่โตกินก่อน
อ่าใช่ใช่ผมต้องชอบเพราะว่างั้นไม่งั้นผมจะพูดไม่ได้ว่าผมชอบแล้วมันก็จะเป็นการโกหกถ้าผมบอกว่าไอ้นี่อร่อยนะแต่ว่าผมไม่เคยกินมันไม่ใช่อันนั้นมันมันต้องมันต้องผมชอบก่อนไม่งั้นมันพูดได้เต็มปากมันไม่ได้เป็นการโฆษณาชวนเชื่ออะไร
ที่พี่โตก่อน เทสกับคนในครอบครัวก่อนลูกๆอะไรเงี้ย
อ่าลูกผมโดนก่อนเลยครับลูกเมียผมโดนก่อนเลยครับ
ที่จริงมันยากไหมครับด้วยความที่ผลิตภัณฑ์แบบนี้มันก็มีในเชลฟ์เดียวกันก็เยอะแยะมันจะทำไงให้โดดเด่นและแตกต่างให้คนผู้บริโภคได้หยิบ
นี่เด่น
อันโลโก้มีหน้าเรามีหน้าเรา
ข่าวยาวอย่างนี้ไม่มีนะว่าแต่พูดเล่นแต่ว่า ข้อแรกตอนนี้เราเพิ่งอยู่ในเฟสเริ่มต้นนะครับมันมาจากมันมาจากเมนูของเราอยู่ต่อไปเนี่ยอาจจะมีเมนูที่ไม่ได้ไม่ได้มาจากในร้านเลยอาจจะผมเฮ้ยพี่ผมอยากทำอันนี้ว่ะ ทำได้เปล่าคิดใหม่เลยซึ่งมันก็ มันก็จะใหม่แล้วผมไม่ค่อยชอบทำอะไรซ้ำกับคนอื่นมันอาจจะมี product ที่อาจจะ เมืองไทยไม่เคยเห็นน่าจะมีอันนี้พูดถึงอนาคตนะมันต้องรอรอรอเวลานิดหนึ่งครับ
อืม
ผมขอย้อนกลับไปเรื่องธุรกิจร้านอาหารทีได้ไหมคุณโตเอาจริงๆจากสภาพเศรษฐกิจตอนนี้มันมีผลกระทบไหมครับกับร้านเนื้อแท้ที่แต่ละสาขาที่เปิดอยู่
ได้ เนื้อแท้ มีว่า นิดหน่อย ผมไม่ค่อยดูเรื่องตัวเลขเท่าไหร่นะ แต่ว่า ทรงๆแต่ว่ามันมีร้านอย่างมีร้านหนึ่งของเรา ชื่อร้านเซียนเตี๋ยว ร้านร้านเซียนเตี๋ยวเป็นร้านมีอยู่ร้านเดียวอยู่ที่บรรทัดทอง เมื่อก่อนเนี่ยคนเต็มต่อคิวแล้วคนคนจีนเต็มไปหมดเลยแต่นี่คนจีนหายทั้งเส้นเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มันก็เลยฟุบลงมาเลยเซียนเตี๋ยวเนี่ย แต่เรายังมีกลุ่มตลาดฮาลาลที่เขารู้อยู่มันก็ทำให้เราสามารถที่จะประคองอยู่ได้ในในร้านเซียนเตี๋ยวนี่นี่เคสที่ถ้าบอกกระทบนะมีเซียนเตี๋ยวอันหนึ่งเพราะว่า นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมีผลกระทบผมคิดว่ากับร้านอาหารหลายคนโดยซ้ำแต่เรามีแค่ร้านเดียวเซียนเตี๋ยวเป็น experimental project ของเรา นะครับก็ยังอยู่ได้แต่ว่าเนื้อแท้โดยรวมทรงทรงทรงอยู่
แสดงว่าเราก็โดนพิษเศรษฐกิจตรงบรรทัดทองไปเหมือนกันที่บอกว่าเงียบ
อ๋อบรรทัดทองนะโดน มันไม่ใช่มันตรงบรรทัดทองมันโดนเพราะนักท่องเที่ยวนะไอ้เส้นนั้นมันเส้นนักท่องเที่ยวไง โดนเพราะว่า ไม่ค่อยดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือไงก็ไม่รู้หายไปหมดเลยงงมันโดนกันหมดทั้งทั้งหมดนะทั้งประเทศนะนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืมอืมถ้าเราจะสู้ค่าที่ไหวไหมครับด้วยความที่รู้สึกว่า
ครับ
เออ
ทุกคนก็จะมาเอาแบรนด์มาลงมาลงแล้ว
ที่บรรทัดทองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ราคาที่
เอาใหม่อีกทีนะ
เราจะสู้ค่าที่ไหวไหมเพราะค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนแล้วตอนนี้มันยังอยู่ในสัญญาเช่า
ค่าที่ผมมายุคยังไม่ดังนะ
อ่า
มันก็เลย ก็ยังอ่าผมมายุคยังไม่ดังตอนที่เขายังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ก็จริงๆแล้วตรงนั้นมันเป็นออฟฟิศผมด้วยชั้นสองเป็นออฟฟิศ
ราคาเดิมอยู่ อ่า
ชั้นสามเป็น อาร์ แอนด์ ดี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันมีหลายหน่วยงานมันก็แชร์กันไปว่าค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
อ่าใช่ไอ้ข้างล่างเนี้ยผมอาจจะเปลี่ยนร้านอาหารเรื่อยๆเพื่อให้คนได้ทดสอบว่าเดี๋ยวมีร้านอาหารตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะมีนู่นมีนี่มีขนม แล้วแต่ว่าผมอยากจะอยากจะ rebrand อะไรข้างล่างให้คนได้เป็นแหล่งทดสอบ
อย่างพอมันเงียบมาสองสามเดือนนี้เรามีแผนที่จะปรับปรุงหรือว่ารับกับกระแสต่อไปในสามเดือนข้างหน้ายังไงบ้างในครึ่งปีหลังพี่โต
ตอนนี้ยังทรงๆอยู่แล้วก็ ตอนนี้โฟกัสกับอาหารแปรรูปอยู่นะก็เลยไม่ได้ไม่ได้พัฒนาร้านอาหารเท่าไหร่เราจะทรงให้มันอยู่แล้วดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงก่อน ร้านอาหารยังไม่ค่อยผมว่าไม่ค่อยมีใครกล้าลงทุนมากนักเท่าไหร่
ใช่ใช่
อ่า
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าพอคนเห็นหน้าแบรนด์เราคนก็หยิบเลย
ก็เขาอาจจะอยากรู้ว่าเหมือนเป็นงานใหม่ผมเขาอาจจะรู้ว่ามามามีอะไรมาว่างานนี้
แสดงว่ามีคนติดตามเรามาตลอดเลย
ก็ก็แสดงว่า หน้าพี่โตเป็นจุดขายอยู่นะ
แต่ผมดังนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
ใช่
อันนี้ก็ไม่ได้เถียงเลยไม่ได้เถียงเลย จริงๆว่าพี่โตคิดว่ามันมีส่วนไหม
เออ
กับโลโก้ของแบรนด์
ก็มีครับผมมันมี fanbase แล้วจริงๆมันไม่ใช่ fanbase จากสมัยก่อนหลังๆคนเริ่มรู้ว่าผมทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อาหารมันสื่อสารง่ายที่สุดเพราะทุกคนกินหมดโดยเฉพาะเนื้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันมันมัน มันเป็นคนคนกินอาหารดีๆเขาชอบกินเนื้อมันก็เลย มันเริ่มจากผมเริ่มทำเรื่องอาหารคนก็เลย connect กับผมตรงนี้นะถ้ามันมี product อื่นๆแล้วก็ที่เกี่ยวกับอาหารคนก็อยากน่าจะอยากจะลอง
เหมือนหน้าเรามันการันตีว่าเออถ้ามีบางตัวก็อร่อยแน่กดดันไหมพี่นี่คุณมองอย่างนี้
ไม่ไม่อร่อยในทางของผมนะ
อ่า
อ่าอ่าถ้าก็แค่นั้นบางคนที่เขาไม่ชอบสไตล์ผมก็ไม่เป็นไร
อ่า
อ่าคนที่ชอบสไตล์เนี่ยเขาก็รู้เอ้ยมาเดี๋ยวลองหน่อยเพราะว่าน่าจะโดนแนวด้วยกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาขนมที่อยู่ในร้านผมเนี่ยหรืออาหารในเนื้อแท้เนี่ยขนมที่มอลลอชเนี่ยคนที่ สไตล์เนี่ยเขาจะชอบเหมือนกับผมเลย
อ่า
เออมันก็จะได้ครับ
เขาตามมาจากการที่เราเป็นแฟนเพลงเราหรือว่าตามจากเราเริ่มเราเป็นเชฟเลย
อืมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเริ่มต้นก่อนโควิดอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเพลงเพราะช่วงแรก
อ่ะ
หายไปเลยแล้วก็พอกลับมาทำเรื่องอาหาร
อ่าจะเหลือ
แต่ตอนนี้ไม่น่าใช่ตอนนี้อาจจะเป็นแฟนคลับของอาหารของร้านอาหารมากกว่าว่าเขาชอบแนวรสนิยมทางการกิน
อ่า อ่า
ไม่ใช่ทางเพลง
feedback เป็นยังไงบ้างเอามาบอกเลยว่าอาหารสีมือของ บางโตเป็นไง
ฝีมือผมอาจจะไม่ถึงขนาดนะเอาแค่รสนิยมผมแล้วกันเพราะมันมีทีมงานเบื้องหลังอีกเพียบเลยที่ให้ได้ตรงนั้น
อืม
คำถามคืออะไรนะ
หมายถึงว่าเขามาว่ายังไง feedback อาหารเรา
feedback ที่เราบอก
ส่วนใหญ่ชอบไม่งั้นคงไม่อยู่มาสิบปีสิบกว่าปีแล้วแต่ว่ามีบางคนที่ไม่ไม่ได้ชอบก็มีทุกร้านอาหารมีแต่ถ้ามันชอบมากกว่ามันจะอยู่ได้ก็ก็อยู่ได้ครับ
อืมนอกจากรสชาติแข็งแรงก็คือ โลโก้เราก็แข็งแรงด้วยหน้าเราอย่างนี้
เอ่อมั้งผมพยายามจะไม่ออกหน้าเท่าไหร่นะแต่ไอทีมไอทีมโปรโมทมันชอบใช้ผมไปเรื่อยนะมันก็เลย
ไม่ออกเลยครับเต็มซองเลย
เอออันนี้มันตอนตอนอ p พูไปนี่ตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่า
ที่เราอย่างอย่างอย่างลักษณะเราเราคุ้นเคยกับดนตรีมาก่อนอย่างแบรนด์ของ marketing ของเราเนี่ยต่อไปจะเอาดนตรีเข้ามาด้วยมั้งไหมฮะเป็นเป็น music marketing อะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ทำไมทำไมถึงแยกออกไปเลย
เอาผิดหลักการศาสนา
อ๋อ
อ่าอ่าที่ผมเลิกเพราะว่าผิดหลักการศาสนา
อืม
ไม่งั้นผมก็ยังดังอยู่
อ๋อ
อ่าใช่แต่
แสดงว่าพี่โตก็คือดนตรีก็คือใช้คำว่าตำนานไปได้เลยใช่ไหมครับผม
ตอนนี้ไปตำนานๆนะ
นานมานานมากแต่มันหลายหลายแบรนด์เวลาถึงแบรนด์มันจะต้องเติบโตมันต้องอาศัย music marketing มาช่วยพี่โตมองจุดนี้บ้างไหม
เพื่อให้ภาพจ
แล้วแต่สไตล์คนผมไม่มีดนตรีเลยนะครับแล้วก็ ที่ที่ทำมาทั้งหมดผมไม่ไม่ได้ซื้อแทบ แทบจะไม่ซื้อโฆษณาเลย
ำอ่า
อาจจะมีแค่ถ้ามีสินค้าใหม่เนี่ยผมก็ต้อง นิดหน่อยเพื่อให้คนรู้จักแต่มันก็ไวรัลของมันไปหมดผมผมไม่ได้ไม่ได้ใช้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เท่าไหร่
อืม
แต่ตอนนี้ทางพี่ผมมีให้มีพี่โสมาเป็น ซี อี โอ แทนผมละผมก็ไม่ได้เป็น ซี อี โอ ละ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการบริหารซึ่งมืออาชีพกว่าผมมาบริหารมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นผมก็เป็นแค่
อ่า
เจ้าของตอนนี้
อ่า
ผมพอมันเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆผม ชีวิตส่วนใหญ่ของผมมันไม่ได้มาจากการทำธุรกิจมันก็เลยอาจจะต้องให้คนที่ที่มาทางนี้ท
ก็ได้
อ๋อคนที่เชี่ยวชาญไป
ำใช่ใช่อาจจะเริ่มต้นได้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ตรงนี้ต้องโยนต่อให้คนที่เป็น
อ่าซึ่งถ้าถ้าพี่คนนั้นเขาจะเพิ่มเพลงเข้าไปอย่างนี้โอเคไหม
ไม่ได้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 
เอาไม่ได้เหมือนกัน
เอาไม่ได้เลยไม่ได้เหมือนกัน
เขาเขาเขารู้กติกากติกาดี
นั่นอยู่กติกาเดิมของพี่โต
อ่าผมไม่ได้บริหารแต่ผมเป็น chairman ตอนนี้
อ่า
อ่าก็เป็นก็ก็ยังดูอยู่ครับ
ก็คือทุกวันนี้ขออนุญาตก็คือพี่โตไม่ร้องเพลงเลย
มันแก่ขนาดนี้ไม่มีแล้วร้องให้ลูกก็ไม่ร้อง
อ่าแต่ลูกเราเคยฟังเพลงเราไหมครับ
ไม่เคย ลูกผมไม่รู้
ไม่เคยให้ฟังเพลงเราเลย
ไม่ไม่รู้เรื่องครับ
อ๋อไม่ให้เข้าสู่โซเชียลเลย
ไม่รู้ว่าผมเป็นนักร้อง
อ่า
จริงเหรอ
จริง
แต่ทุกคนรอบข้างลูกรู้หมดเลยว่าเราคือนักร้อง
ก็รอบข้างรู้แต่ว่าตอนนี้พอเริ่มสิบห้าสิบหกก็เริ่มได้ก็เอ้ยทำไมเขาเรียกพ่อว่า
โต
ซิลลี่ฟูล แล้วก็แล้วก็ไอ้ลูกผมมันพูดภาษาอังกฤษไงเอ็งมาด่าพ่อกูทำไมวะพ่อเขาเป็นคำนะ
อ่า อ่า อ๋อ
เออเขาก็เลยมาถามผมว่า ไอ้ why you call why is calling you that เออผมก็เลยต้องบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ว่าลูกผมไม่รู้มาก่อนหน้านี้จะไม่รู้ เพราะว่า
อ่า
เอ่อโรงเรียนหรือเอ่อเป็นโรงเรียนกึ่งศาสนาอยู่แล้ว
สิ่งแวดล้อม
เพราะฉะนั้นเขาจะก็จะเหมือนความคิดของผมว่ามันจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการฟังเพลงหรือไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อืมแต่ถ้าเขาเดินเดินไปแล้วเขาได้ยินน้ำลายเพลงน้ำลาย
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เพลงไม่รู้เรื่องเขาไม่ฟัง
อ่า
เขาไม่รู้
แต่พี่โตรู้ใช่ไหมเพลงนี้มันณวันนี้มันก็ยังโดนเปิดอยู่ทุกวัน
มันก็คงรู้มั้งไม่งั้นก็พับไก่ก็คงขายไม่ได้เยอะมันคงมีนะ
ใช่ก็ยังจะมีส่วนเออ ถ้าลูกเราอยากร้องเพลงเราให้ร้องไหมครับถ้าสมมติ
ไม่ได้ครับ อะไรที่ผิดหลักการศาสนาไม่ได้ ในไม่ว่าจะธุรกิจในบ้านหรืออะไรก็แต่มันต้องเป็นไปตามที่ผมเลิกดนตรีเพราะว่ามันเพื่อทำตามหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตผมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไปเรื่อยๆ
เข้าใจอ่า อ่าอ่า
เอ่อเรื่องของความถูกต้องในทุกอย่างเรื่องของการแม้กระทั่งโปรโมทผมจะอย่างที่บอกถ้าผมไม่ชอบจริงๆเนี่ยทุกคนจะรู้ที่ร่วมงานผมต้องรู้ว่าถ้าผมต้องชอบ แล้วผมบอกโอเค แล้วถึงจะ launch ถ้าผมไม่โอเคแล้ว launch ผมจะเลิก
อ๋อเป็นคนเด็ดขาด
เหมือนที่ผมเลิกดนตรีเออไม่ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็นโกหกชาวบ้านเขาว่าไอ้ของดีนะผมต้องมานั่งพูด มันเป็นเป็นหลอกลวงคนอ่ะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการศาสนาผมเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป ถ้าผม launch ก็แปลว่า ผมโอเค เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อจากผมไปอ่ะเขาก็จะมีความไว้ใจ อย่างน้อย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าต้องโดนแนวด้วยกัน
อ่า
มันไม่ต้องคุยเยอะครับอันนี้คือวิธีการของผมแล้วก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
การสื่อสารตรงๆ
อ่าต้อง
ไม่เสร็จ
อ่าต้องให้ชัด
อืม
ไม่ต้องไปชวนเชื่ออะไรเยอะครับ
เออความสุขของเรานะวันนี้คืออะไรครับพี่โต
นั่งอยู่บ้านเฉยๆครับ แล้วก็
คือยังไง
แต่ดูเหมือนไม่ได้นั่งนะ
ยังไงอธิบายได้ยังไงยังไงแล้วมันมันเด้งหรือว่ายังไง
ไม่ผมผมเอ่อผมมี โดยเฉพาะตอนนี้มีพี่เขาดู ซี อี โอ ให้ผมเนี่ยผมก็มีเวลากับครอบครัว
สบายมากขึ้น
มากขึ้นแล้ววันๆก็ test อย่างเดียว test อ่านจนอ้วนขนาดนี้นะ test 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 แล้วก็ มีไอเดียอะไรตอนนี้ผมมีทีมเหมือนที่สมัยก่อนมีทีมคอยรับไอเดียผมแล้วก็ทำงานเนี่ยตอนนี้มันสนุกขึ้นตรงที่ว่า เอ่อมีไอเดียแล้วก็น่าจะมีอะไรที่มัน ที่มันสนุกขึ้นในอนาคตที่คนคอยทำให้มันเป็นจริงได้
อ่ะสุดท้ายแล้วเราหวังว่ามันจะไปไกลแค่ไหนครับสำหรับสิ่งที่เรา
ไม่เคยคิดว่าจะไปไกลแค่ไหนก็ทำให้ดีที่สุดแล้วมันไปถึงไหนก็ถึงนั้นครับ ผมไม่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 
ไม่มีไม่มีโกไม่มีเป้า
ไม่มีเป้า
หรือว่าวันนี้มันเกินฝันนะครับเพราะมันไกลมากแล้วนะ
ไม่มีฝันผมจะดังระดับโลกมันก็เป็นไปตามนั้นที่พระเจ้ากำหนด ผมไม่ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นถึงไหนนะครับ แค่นี้ผมโอเค ไปอีกถ้าทำได้ก็โอเค เอ่อแล้วแต่ครับผมผม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าหาผมเป็นคนขี้โกง แล้วก็ต้มตุ๋นคนแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับครับครับ
พี่โตพี่โตขอถ่ายรูป